สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับผม สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น พระหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ สังเกตว่าที่บริเวณด้านหน้าของกล่อง ก็จะมีการพิมพ์ไว้นะครับ หลวงพ่อทวด พระราหูนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์ วัดห้วยมงคล แล้วก็มีลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ที่บริเวณด้านล่างนะครับ ลักษณะของกล่องด้านหลังก็จะเป็นกล่องเดิมที่มาจากวัดนะครับ ก็จะมีการติดสติกเกอร์มาด้วยนะครับ แจ้งลำดับในการจัดสร้างนะครับ เป็นลำดับที่ 18 หลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่สีแดงนะครับ ปิดทอง หลังราหูนะครับ แล้วก็มีการแจ้งราคาองค์พระไว้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2549 นะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูรายละเอียดขององค์พระด้านในนะครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระนะครับ อยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับนำพระออกมานะครับ ลักษณะของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ความชัดเจนขององค์พระนี่สวยงามมากครับ เพราะว่ามิติความสูงขององค์พระเนี่ยชัดเจนนะ ลักษณะขององค์พระก็จะมีการปิดทองที่บริเวณจีวรแล้วก็ ฐานบัวนะฮะ ที่บริเวณเศียรของท่านนะก็จะมีลักษณะมนกลมนะครับ ถ้า เรามองจากบริเวณด้านข้างนะครับผม ก็จะเห็นลักษณะของหน้าผากนะครับ โหนกนูนนะครับ มนกลมก็จะทำให้บริเวณเศียรของท่านก็มีลักษณะมนกลมครับสวยมากครับที่บริเวณเศียรนะฮะ ลักษณะของตาของท่านก็จะเป็นหลุมเป็นร่องลึกนะครับ ที่ตาด้านขวาแล้วก็ตาด้านซ้ายก็จะมีเงามิติเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า พิมพ์เนี่ยมีความลึกนะครับ จมูกเป็นสันสูงนูนนะฮะ จมูกโด่งนะครับ แล้วก็ลักษณะของโหนกแก้มสูงนะฮะ ร่องแก้มชัดเจนมาก แล้วก็ริมฝีปากบนล่าง นะครับ ริมฝีปากบน ริมฝีปากด้านล่างมีขอบริมฝีปากนะครับ มีร่องปากชัดเจนฮะ คางยื่นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะของใบหน้าของท่านก็จะ มนกลมนะ มีมิติความสวยงามสวยครับผม แล้วก็ลักษณะของ พิมพ์ความหนาใบหูด้านขวานะ แล้วก็ลักษณะของพิมพ์นะ ใบหูด้านซ้ายนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ เพราะว่าสีของว่านแดงแล้วก็ประกายนะครับ ผงตะไบต่างๆดูแล้วก็ระยิบระยับครับ มีเสน่ห์ในการดูนะฮะ ลักษณะของไหล่นะครับ ไหล่ทั้งสองข้างก็จะโค้งมนนะฮะ ไหล่ขวาโค้งมนก็จะมองเห็นต้นแขนนะครับ ลักษณะของต้นแขนของท่านก็จะสูงนะฮะ นูนลักษณะคือกลมนะฮะ ต้นแขนขวานะครับ ซอกแขนล่องแขนขวา แล้วก็ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนจีวรนะครับ สังกติมีความหนาพาดจากไหล่ซ้ายลงมานะครับ สังเกตว่าสังกติจะมีความสูงมีความหนาเป็นสันนะครับ พาดลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับ แล้วก็ลักษณะของจีวรด้านในนะ มีการปิดทองก็ทำให้องค์พระมีความสว่างสวยครับผม ลักษณะของร่องแขนขวานะแล้วก็ร่องแขนซ้ายนะครับ ต้นแขนขวาแล้วก็ต้นแขนซ้ายนะครับ ก็จะมีลักษณะมนนะฮะแล้วก็ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมีร่องนะของนิ้วใต้ฝ่ามือขวานะครับ ลักษณะของ บริเวณฝ่าเท้าซ้ายนะครับ ก็จะมีร่องมีความลึกนะครับ แล้วก็ฝ่าเท้าขวาก็จะมีร่องมีความลึกของพิมพ์ชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าก็จะโค้งมนนะครับ เข่าขวานะครับ แล้วก็เข่าซ้ายโค้งมน ลักษณะของ ริ้วจีวรนะครับ ก็จะมีการปิดทองนะครับ ที่บริเวณจีวรเข่าทั้งสองข้างนะครับ ความลึกมิตินะครับ ที่บริเวณข้อเท้านะครับ ลักษณะของฐานบัวนะฮะ ฐานบัวก็จะเป็นบัวคว่ำบัวหงาย มีความลึกของร่องบัวนะครับ ความลึกความคมนะครับ แล้วก็ลักษณะของกลีบบัวแต่ละกลีบก็จะมีร่องลึกนะฮะ มีมิติมีความลึกของบัวแต่ละกลีบ นะครับ สวยงามครับ แล้วก็ประกายครับ จากการปิดทองก็ทำให้องค์พระสวยครับ แล้วก็ดูแล้วก็เพลินครับผม ที่บริเวณใต้ฐานบัวก็จะมีลักษณะของพิมพ์นะ มีความสูงมีช่องว่างครับ ที่บริเวณฐานด้านล่างนะครับ ฐานด้านล่างก็จะมองเห็นรอยตัดของ แม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ความละเอียดของผงตะไบผงแร่สังเกตฮะ ประกายและยิบระยับครับสวยงามดูแล้วก็เพลินนะสบายตามากครับผม ลักษณะของขอบด้านข้างก็จะมี รอยตัดครับ แล้วก็ประกายของผงแร่ผงตะไบต่างๆครับ ความสวยงามแวววาวนะครับ ประกายต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เป็นเสน่ห์นะครับ อย่างหนึ่งขององค์พระนะครับ นอกจากสีขององค์พระแล้วก็ประกายนะครับ ของผงตะไบผงแร่นะครับ แล้วก็สีของทองที่ปิดองค์พระที่บริเวณจีวรแล้วก็ฐานบัวครับ ก็ทำให้ เป็นเสน่ห์ชวนมองชวนชมดูแล้วก็สบายตาสบายใจครับผม ลักษณะของพิมพ์พระก็ชัดเจนนะมีความสูงมิติสวยงามนะ ที่บริเวณด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นรูปของพระราหูนะฮะ ก็จะมีการปิดทองทำให้เกิดความสว่างประกายครับสวยงามครับผม ความชัดเจนก็จะขออนุญาตขยายภาพนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูความละเอียดของพิมพ์นะฮะที่บริเวณมงกุฎของ พระราหูนะมิติความลึกความสูงนะครับร่องเส้นต่างๆ ชัดเจนครับ ลักษณะของใบหูด้านขวานะ มิติความลึกนะครับร่องเส้นลักษณะของใบหูด้านขวาแล้วก็ใบหูด้านซ้ายนะฮะ โหนกคิ้วสูงครับก็จะมี เส้นของคิ้วนะฮะร่องเส้นนะครับ ลักษณะของเปลือกตาบนถุงตาด้านล่างฮะ มีมิติมีความลึกสังเกตว่าเงาที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าองค์พระมีมิติมีความสูงครับมองเข้าไปก็จะเห็นลูกตากลมนะเป็นเม็ดกลมๆทั้งตาขวาแล้วก็ตาซ้ายนะครับ ลักษณะของจมูกนะมีความสูงความชัดเจนมากนะ ลักษณะของริมฝีปากสังเกตนะริมฝีปากบนก็จะมีร่องมีเส้นของขอบอะ ชัดเจนมากครับ ลักษณะของจมูกชัดเจนแล้วก็ เขี้ยวทั้งสองข้างนะฮะ มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นริมฝีปากแล้วก็ลักษณะของฟันซี่ฟันมีความชัดเจนนะครับผม กำไลต้นแขนขวาแล้วก็กำไลต้นแขนซ้ายนะฮะ ลักษณะของ มือที่ จับพระจันทร์นะครับที่บริเวณพระจันทร์ก็จะมีตารางนะครับในตารางก็จะเป็น ตัวยันนะครับ ความชัดเจนความละเอียดนะประกายก็ ความสว่างของสีทองก็ทำให้มองเห็นร่องเส้นมากขึ้นนะครับความชัดเจนความละเอียด ดูแล้วก็สบายตาครับผม สีสันขององค์พระตัดกับความสว่างของสีทองครับดูแล้วก็ สวยงามครับผม เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่สวยงามมีความชัดเจนมากครับ มวลสารต่างๆที่ใช้ในการจัดสร้างแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ครับ พกพาติดตัวอาราธนาติดตัวก็สบายใจครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลังพระราหูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดในคลิปนี้มีเนื้อหามีสาระนะครับมีอะไรที่ท่านผู้ชมดูแล้วนะฮะ มีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็จะขอน้อมรับคำติชมทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขคลิปให้ดีขึ้นแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับผมสวัสดีครับ